น้ำฝรั่งปั่นค่ะน้ำฝรั่งปั่น ส่วนประกอบวันนี้ง่ายมากๆค่ะแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้กินรับประทานเจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล้างร่างกายของเราให้สะอาดใช่ไหมคะง่ายๆเลยดูนะคะทุกอย่างใส่เข้าไปในนี้นะคะเครื่องปั่นค่ะสักครู่นะคะ ฝรั่งหั่นเล็กๆจิ๋วๆนะคะ1ถ้วยกับอีกเศษ1/4ถ้วยนะคะเวลาเราซื้อฝรั่งต้องดูนะคะถ้าจะต้องมาใช้ฝรั่งในการปั่นนี้จะต้องเป็นฝรั่งที่ออกสีขาวๆนิดนึงนะคะสีขาวๆไม่ใช่สีเขียวเข้ม แล้วก็น้ำส้มคั้นนะคะน้ำส้มเขียวหวานสดเนี่ยค่ะ ครึ่งถ้วยค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนมะนาวใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะลูกหนึ่งก็เกือบจะได้เป็น2ช้อนชาแล้วค่ะในนี้เท่ากับมะนาว3ช้อนชานะคะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะวันนี้เป็นเรื่องของน้ำฝรั่งปั่นนะคะเตรียมตัวพร้อมสำหรับการที่จะล้าง ร่างกายให้สะอาดล้างกระเพาะของเราล้างลำไส้ของเราใช่ไหมคะเตรียมพร้อมสำหรับ10วันนะคะ10วันเจนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะให้ใส่ เกลืออะไรก็ได้นะคะแต่วันนี้หน่อยจะนำเสนอเกลือหิมาลายันค่ะหิมาลายันนะคะซื้อในห้างmoomallของหน่อยนั่นเองค่ะใส่ไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่าเกลือหิมาลายันนั้นมีความเค็มสูงนะคะใส่นิดเดียวนะคะนิดเดียวค่ะลองแค่ปลายช้อนแค่นี้นะคะปลายช้อนแค่นี้นะคะลองดูค่ะ เดี๋ยวถ้าเผื่อไม่มีรสเค็มมากแล้วเราก็ใส่ใหม่นะคะ เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับความเค็มนะคะถ้ามันเค็มมากไปแล้วมันจะแก้ยากมากๆเลยนะคะสุดท้ายนะคะก็คือใส่นี่ค่ะน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งสักครู่นะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะน้ำแข็งแล้วก็ทุบให้ละเอียดนะคะ1ถ้วยค่ะ อ๋อลืมค่ะลืมสุดท้ายก่อนสุดท้ายคือน้ำเปล่า1ถ้วยค่ะ เวลาเราปั่นออกมาแล้วเราจะได้ทั้งหมด3ถ้วยนะคะวันนี้เป็นการทำงานที่เร็วมากๆนะคะ สักครู่นะคะ ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทค่ะ เดี๋ยวนะคะ เสียบปลั๊กแล้วสักครู่ค่ะ ลงล็อกไหมลงล็อกแล้วค่ะปั่นค่ะ อ้าวทำไมวันนี้ไม่ดังสักครู่นะคะวันนี้จะหน้าแตกกลางสาธารณะไหมนะสักครู่ค่ะ ปุ่มพอสช่วยเอาไว้ค่ะปุ่มธรรมดาทำไมไม่ทำงานไม่ทำงานค่ะขอปุ่มพอสอีกครั้งนะคะปุ่มพอสอีกครั้งค่ะ จริงๆแล้วปุ่มพอสจะมีเอาไว้ให้กระตุกนะคะกระตุกตืดตืดพอนะคะลองดูนะคะกระตุก2ครั้ง สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะกดหัวใจและกดแชร์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ทราบเลยนะคะว่าวิธีการทำง่ายๆเนี่ยทำอย่างไรนะคะรับประทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าฝรั่งเนี่ยค่ะมีวิตามินซีมากกว่าส้มเขียวหวานถึง3เท่านะคะ ตอนนี้เราทำออกมาแล้วเราจะได้ทั้งหมด3แก้วนะคะทดลองก่อนนะคะเราจะใส่แก้วยาวของเราก่อนนะคะ แก้วยาวของเราระดับแค่นี้ก็คงสวยงามนะคะให้แบบสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ1แล้วนะคะแก้วตั้งสี ว้าว แก้วตั้งก็เยอะเลย2แล้วนะคะเราเป็นแก้วยาวอะค่ะถ้าเป็นแก้วมาตรฐานธรรมดาเขาก็บอกว่าได้3แก้วนะตอนนี้เราได้แค่2แก้วยาวนะคะโอเคพร้อมค่ะ พร้อมจะชิมแล้วค่ะสักครู่ค่ะ ขอชิมนิดนึงก่อนนะคะลืมชิมค่ะ โอเคเลยเปรี้ยวไม่มีหวานงานนี้ไม่มีหวานเพราะเราไม่ต้องการความหวานนะคะความหวานทำให้เราแก่เร็วด้วยค่ะ <laughs> นะคะเตรียมพร้อมค่ะอร่อยแล้วนะคะแต่งหน้าถ้วยนิดนึงนะคะจะอยู่ไหมนะ แต่งหน้าถ้วยจะอยู่ไหมนะ มาลองดูสิคะ น้ำฝรั่งปั่น เรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยด้วย เพื่อสุขภาพนะคะก่อนทานเจ10 วันนะคะเราต้องล้างร่างกายของเราก่อนค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านสวัสดีค่ะวันนี้เป็นไลฟ์ที่สั้นจุ๊จูเลยค่ะสั้นจุ๊จูค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย